บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องเซียนเทพโค้งสุดท้าย วันที่1 พฤศจิกายน 2568มื้อแลงนี่4 โมงแลงนี่พี่น้อง มาสาดีก็บ่มาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มาโค้งสุดท้ายเลย 16 ตุลานั่นบ่เข้าเด้อพี่น้องลดเสียดายบ่พี่น้อง เป็นตัวเน้นซ้ำ559เลขบัดออก96ซะเนาะพี่น้องแต้มเดียวหนึง บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อบ่เข้า บ่เข้าก็มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งนำบ่เข้าก็คือบ่เข้าหั่นล่ะ ของเซียนเทพ เลขบ่เข้าอะไรก็มาซาแน่ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เลขก็บ่หลายตัวหลายคู่หรอกพี่น้อง เลขของเพิ่น แม่นผู้ทุนหน่อยก็จัดได้ ของเพิ่นนี่เป็นบนล่างนะพี่น้องเด้อเป็นบนล่าง วิ่งบนล่าง 8 8กับ1มีตัวมากกว่าพี่น้อง เลขวิ่งสองตัวบนล่าง มีตัวมักตัวชอบบ่1กับ8นี่ เป็นเน้นที่8เน้น8ได้พี่น้องเด้อ เด่น8รอง1 83 85มักพี่น้องหลัก8คันบ่มักกะเฮาก็หามาใส่ได้8กับ1 17 อ่ะบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเขียนผิด เลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักดอก9119เด้อพี่น้องเด้อ ธรรมดานี่เป็น19ล่ะเพิ่นเขียนมาให้19เขียนผิด แต่กระบนล่างไปกลับคือเก่าล่ะพี่น้อง เลขเพิ่นบ่ได้ปักหลัก ส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง เพิ่นเน้นติด8นะ83 85เนี่ย โค้งสุดท้ายแล้วพี่น้อง1 พฤศจิกาเนี่ย เซียนเทพ บนล่างวิ่ง8กับ1เพิ่นเน้น8 83 85นี่เป็นตัวเน้น17 19นี่เป็นตัวรองเด้อพี่น้องเด้อล่ะ91บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อเรียกเพิ่นบ่ได้ปักหลัก พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอาถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะผ่าน อ่ะขอบุญขอบคุณเซียนเทพหลายๆครับผม ขอให้พี่น้องเฮามันๆกันสุผู้สุคนเฮงๆรวยๆมื้อแลง4 โมงแลง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชค สวัสดีครับผม